สวัสดีครับ วันนี้ข่าวด่วนข่าวดังเอาข่าวเรื่องแบดมินตันมาเล่าสู่กันฟังนะครับหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับ หก ของรายการ แล้วก็เป็นมืออันดับ สิบ ของโลกนะครับ เร่งเครื่องใน สอง เกมหลังแซงกลับมาชนะคิมกาอึนจากเกาหลีใต้ สองต่อ หนึ่ง เกม ในรอบรองชนะเลิศนะครับทำให้หมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึก Korea Open แบดมินตันแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ไปได้สำเร็จนะฮะ ซึ่งการแข่งขันรายการนี้นะครับก็บอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ ห้าร้อย ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ สิบสอง ล้านบาทที่เมืองซุนชอนประเทศเกาหลีใต้นะเมื่อวันเสาร์นะฮะวันนี้นะฮะ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยรอบ แปด คนสุดท้ายเนี่ย พรปวีหรือว่าน้องหมิวของเราเอาชนะน้องเมรัชนกนะอินทนนท์มาได้นะพอมาถึงรอบรองชนะเลิศนะมาเจอกับนี่คิมกาอึนซึ่งเป็นมืออันดับ ยี่สิบ ของโลกจากเกาหลีใต้ ซึ่งสองคนนี้เคยเจอกันมาสองครั้ง แล้วก็คิมกาอึนเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ทั้งหมด แต่ครั้งนี้หมิวพรปวีมาแรงนะอาศัยความแม่นยำและความเก๋าเกมที่ดีกว่า พลิกสถานการณ์แซงกลับมาชนะอย่างหวุดหวิดเอาชนะไป สองต่อ หนึ่ง เกม ด้วยคะแนน สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ใช้เวลาในการแข่งขัน เจ็ดสิบสาม นาทีนะซึ่งในรอบชิงชนะเลิศพรปวีเนี่ยหรือว่าน้องหมิวเนี่ยจะผ่านเข้าไปชิงกับอันเซยองมือวางอันดับสองของรายการ แล้วก็เป็นมืออันดับหกของโลกจากเกาหลีใต้ ซึ่งอันเซยองก็เอาชนะภูสลาสินทุมือวางอันดับสามของรายการ แล้วก็เป็นมืออันดับเจ็ดของโลกจากอินเดีย นะเอาชนะมาได้ สองต่อ ศูนย์ เกมนะก็สกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ รอลุ้นรอเชียร์นะฮะว่าน้องหมิวพรปวีจะสร้างประวัติศาสตร์ สามารถเอาชนะอันเซยองคว้าแชมป์ Korea Open สองพันยี่สิบสอง ได้หรือไม่นะครับอ่ะส่งกำลังใจมาช่วยกันครับ